สวัสดีครับ วันนี้ได้กล่องจุ่ม Inside Out ภาค สอง มานะครับ สองรูปแบบเลยของ COSBI เนาะความจริงก็อยากได้ภาคแรกนะ ผมดูแอนิเมชันภาคแรก ภาคสองเพิ่งดูเมื่อกี้ เมื่อไม่ใช่เมื่อกี้เมื่อไม่นานมานี้ ก็รู้สึกว่ามันก็ทำออกมาได้ดีนะ แต่ผมแต่ผมประทับใจภาคแรกมากกว่านะครับ นำสองคอลเลกชันวะ นี่แบบมีโต๊ะควบคุมเหรอ นี่เป็นแบบลูกแก้วอารมณ์เหรอ สองเวอร์ชันเวอร์ชันนี้ก็จะมีทั้ง Anger Joy Sadness Envy Embarrassment Ennui อ่านว่าอะไรวะ Ennui Disgust Nostalgia Mystery เวอร์ชันนี้นะ อ๋อ ก็มีคล้ายๆกันเหมือนกันหมดเลยยกเว้นแต่นี่จะมี Fear มี Anxiety อันนี้ Anxiety เป็นตัว Secret แน่เลย แต่ไงก็แล้วแต่ฮะ เอาไหนก่อนดี เอาตัว ที่ถืออารมณ์ก่อนดีกว่า ว้าว ตัวไหนก็ได้นะจริงๆไม่ได้ ไม่ขัด ลุ้นลุ้นลุ้น ฐาน ฐานออกมาแล้ว ตัวอยู่ในห่อ ขอจับก่อน มีกลมๆนี่จะเป็นหัว นี่จะเป็นตัวฐาน อะไรวะ เดาไม่ออกจริงอะ แกะแล้วสิโมเดาอยู่ทำไม แกะทางไหนอะ นี่ เลือกมา สีแดง Anger Anger เออดีดีดีสวย <laughs> มีฐานที่ใส่ด้วย อ่าได้ Anger มาแล้วหนึ่ง ถ้าใส่ฐานได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมใส่ฐานแล้วกัน อารมณ์โกรธโมโห <laughs> ชอบ แล้วมันก็ต้องมีการ์ดด้วยสิใช่ไหม ท่านี้ การ์ด Inside Out two Anger COSBI นะครับ โอ้ย สะใจ เอาล่ะ ได้ Anger มาแล้วเหรอ จริงขอจอย ขอจอย จอยนะจอย เอาจริงจอยเปรียบเสมือนเป็นนาง เป็นนางเอกของเรื่องนะ เป็นตัวดำเนินเรื่องพูดง่ายๆอ่ะ กล่องนี้แกะยาก Anger โอ้โห เอาละ Anger มาแล้ว เราก็จะต้องได้ โอ้ ผมจับเลยว่าตัวใหญ่ไม่น่าใช่จอยแน่ ไม่น่าจะใช่จอยอ๋อ อาจจะเป็น ให้คุณยายแน่ๆเลยคุณยายนอสนอสตาเจีย <laughs> ก็ดีนะ คุณยายที่แบบนานๆที่จะโผล่มา อ๋อต้องซื้อ part ทั้งหมดเหรอถึงจะได้ที่แผงควบคุมมาเหรอ Control Panel อืมต้องซื้อหมดถึงจะได้ Control Panel มาประกอบ มีฐาน <laughs> คุณยาย คุณยายก็น่ารักดีนะ ดู detail สิ แก้วชุด ด้านหลัง detail ดีเลยนะ โอเคแหละ ก็อ๋อการ์ดก่อน ให้ Inside Out ทู โอเค สนใจก็ไปหาจัดก็ได้นะครับ COSBI Collection Inside Out ทู นะครับ Disney Pixar มีสองแบบเนาะ ทำมาสองรุ่น ตึ๊ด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  แล้วผมก็ได้ Anchor กับ คุณยายยายชื่ออะไรนะ ยายชื่อ Nostalgia โอเค ครับ ไปจัดก็ได้ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ